สวัสดีครับจรัญพันธุ์ไม้ด่างนะครับหรือว่าหาอยู่หากินตามวิถีนะครับอันนี้ก็เป็น พ่อไก่นะครับของผมเองนะครับก็เพาะจากสวนจรัญพันธุ์ไม้ด่างเนาะพอมีพื้นที่นะครับก็จะเป็นแม่2ตัวนะครับตัวเมีย2ตัวแล้วก็คอกหนึ่งนะครับจะมีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมีย2ตัวนะครับผม มือใหม่กำลังหัดเพาะนะครับ เป็นเหลืองหางขาวเนาะ เป็นไก่หนุ่มอยู่นะครับแล้วก็ไก่สาวเนาะ เพราะว่าผมก็มือใหม่นะครับพี่ๆท่านไหนก็มีไก่หรือว่า จะแนะนำนะครับว่าขาดตรงไหนอะไรยังไงนะครับ สีต้องแบบไหนนะครับ ก็ ยินดีนะครับรับคำปรึกษาได้นะครับผมนะครับทักข้อความมาบอกก็ได้นะครับ ยินดีนะครับผม อันนี้ผมก็หัดเลี้ยงนะครับใหม่ๆเลยนะครับผมก็เอามาเพาะก็ไม่ได้เท่าไรนะครับบางตัวก็ สูญหายอะไรเอยนะครับผมเนาะ นี่เลยนะครับ ก็เป็น ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ นี่เลยนะครับ ไก่จากสวนจรัญพันธุ์ไม้ด่างเองนะครับผมเนาะ นะครับหรือว่าหาอยู่หากินตามวิถีนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจลูกไก่นะครับ โทร 0833560763 ก็พอมีแบ่งปันนะครับเป็นลูกไก่เหลืองหางขาวนะครับอายุประมาณ4เดือน5เดือนนะครับผมเนาะ นะครับ นี่เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นพ่อไก่นะครับ นะครับ ให้ข้าวไก่นะครับ